สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูกนกพรประพฤติธรรมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม ค่ะ เรื่องพลังงานนะคะ และสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้ก็คือกัมมันตภาพรังสีนั่นเองค่ะ ในหัวข้อกัมมันตภาพรังสีนะคะ จะอยู่ในมาตรฐานการเรียนรู้ที่ ว สองจุดสาม แล้วก็ตัวชี้วัดที่ ว สองจุดสาม ม ห้าทับหนึ่ง ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อแรกก็คืออธิบายความหมายแล้วก็ระบุชนิดของกัมมันตภาพรังสีได้ค่ะ ข้อที่สองค่ะ อธิบายการสลายตัวแล้วก็ค่าครึ่งชีวิตของกัมมันตภาพรังสีได้ ข้อที่สาม วิเคราะห์ปฏิกิริยานิวเคลียร์เพื่ออธิบายการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีได้ ข้อที่สี่ค่ะ ปฏิบัติกิจกรรมกัมมันตภาพรังสี และการทดลองเลียนแบบการสลายตัวและค่าครึ่งชีวิตของกัมมันตภาพรังสีอย่างรวมพลังนะคะ ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจได้ค่ะ และข้อที่ห้าก็คือเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจค่ะ คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ พิจารณาการเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์ดังต่อไปนี้ค่ะ ทบทวนดูนะคะว่าสัญลักษณ์แต่ละตัวนั้นแทนอะไรกันบ้างจำได้ไหมคะ เริ่มที่ตัวแรกนะคะ X ค่ะ X แทนอะไรเอ่ย X นะคะก็คือแทนชื่อหรือว่าสัญลักษณ์ในการเรียกธาตุนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ Z จำได้ไหมเอ่ยว่า Z แทนอะไรคะ Z ก็จะแทนเลขอะตอมของธาตุนะคะ ซึ่งแสดงจำนวนโปรตอนในนิวเคลียสของธาตุนั่นเอง และตัวสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือ A A แทนอะไรคะจำได้ไหมเอ่ย A นั้นจะหมายถึงเลขของมวลนะคะ หรือว่าเลขมวลของธาตุนั่นเองนะคะ จะเป็นการแสดงจำนวนโปรตอนแล้วก็นิวตรอนในนิวเคลียสรวมกันค่ะ ทีนี้คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ลองพิจารณาธาตุต่อไปนี้ค่ะ ก็จะมีคาร์บอน สิบสอง คาร์บอน สิบสาม แล้วก็คาร์บอน สิบสี่ นะคะ ซึ่งทั้งสามธาตุนี้นั้นเป็นไอโซโทปกันนะคะ เนื่องจากว่ามีจำนวนโปรตอนเท่ากัน แต่ว่าจำนวนนิวตรอนต่างกัน ตรงนี้ยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะ แล้วเราลองเรามาลองพิจารณาสมการการสลายตัวของไอโซโทปกันดูนะคะ ตัวอย่างสมการนี้นะคะ ก็คือคาร์บอน สิบเอ็ด นะคะ สลายตัวได้โบรอน แล้วก็ได้อนุภาคออกมาอีกหนึ่งตัวอ่า ค่ะซึ่งเราจะพบว่าไอโซโทปที่ไม่เสถียรเนี่ยจะเกิดการปรับตัวนะคะเพื่อให้มีเสถียรภาพโดยการที่มีการปล่อยอนุภาคบางชนิดหรือว่าพลังงานออกมานะคะในรูปของรังสี ธาตุที่มีสมบัติในการแผ่รังสีได้เองนี้นะคะเราก็จะเรียกว่าธาตุกัมมันตรังสีนั่นเองค่ะ อ่ามาดูกันนะคะนักวิทยาศาสตร์ท่านนี้คือใครคะนักเรียนพอทราบไหม ท่านก็คือท่านอองตวนอองรีแบคเกเรลนะคะท่านเนี่ยพบว่าสารประกอบของธาตุยูเรเนียมนะคะสามารถที่จะปล่อยรังสีชนิดหนึ่งออกมาได้ตลอดเวลาค่ะแล้วก็เรียกรังสีอันนี้ว่ารังสียูเรนิกนั่นเองนอกจากนี้นะคะธาตุบางชนิดค่ะเช่นโพโลเนียมเรเดียมนะคะก็สามารถที่จะมีการแผ่รังสีได้เช่นเดียวกันเลยค่ะเช่นเดียวกันกับยูเรเนียมนะคะซึ่งเราเรียกปรากฏการณ์การแผ่รังสีได้เองอย่างต่อเนื่องนี้นะคะว่ากัมมันตภาพรังสีค่ะ มาถึงคำถามสำคัญของเรากันนะคะนั่นก็คือรังสีที่ธาตุกัมมันตรังสีแผ่ออกมานั้นมีกี่ชนิดและแต่ละชนิดนั้นแตกต่างกันอย่างไรนะคะซึ่งเราจะมาหาคำตอบผ่านการทำกิจกรรมกัมมันตภาพรังสีกันค่ะ ในกิจกรรมกัมมันตภาพรังสีนะคะวิธีทำก็คือหนึ่งเลยให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มนะคะแล้วก็สังเกตบัตรข้อความที่มีสมการของปฏิกิริยานิวเคลียร์นะคะที่มีการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีได้ดังสามสมการนี้นะคะ ข้อที่สองค่ะให้แต่ละกลุ่มนั้นร่วมกันวิเคราะห์จากสมการของปฏิกิริยานิวเคลียร์นะคะว่ากัมมันตภาพรังสีจากแต่ละปฏิกิริยานั้นมีลักษณะอย่างไรจัดกลุ่มแล้วก็จำแนกชนิดของกัมมันตภาพรังสีที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ทำการบันทึกผลค่ะ ทีนี้นะคะคุณครูอยากจะชวนนักเรียนเนี่ยมาร่วมกันพิจารณาสัดส่วนของจำนวนโปรตอนต่อจำนวนนิวตรอนของธาตุกัมมันตรังสีกันก่อนนะคะ อย่างเช่นธาตุยูเรเนียมสองสามแปดนะคะ ยูเรเนียมสองสามแปดเนี่ยก็จะมีจำนวนโปรตอนคือเก้าสิบสองอนุภาคแล้วก็จำนวนนิวตรอนคือหนึ่งร้อยสี่สิบหกอนุภาคนะคะ คาร์บอนสิบสี่ค่ะคาร์บอนสิบสี่เนี่ยมีโปรตอนหกอนุภาคนิวตรอนแปดอนุภาคนะคะแล้วก็คาร์บอนสิบเอ็ดซึ่งอยู่ในสถานะกระตุ้นนะคะตรงนี้ก็จะมีโปรตอนหกอนุภาคแล้วก็มีนิวตรอนห้าอนุภาคค่ะ จากการที่เราได้พิจารณาสัดส่วนนะคะเราจะพบว่าสัดส่วนของจำนวนโปรตอนต่อจำนวนนิวตรอนนั้นไม่เหมาะสมนะคะจนทำให้ธาตุนั้นเนี่ยไม่เสถียรธาตุนั้นจึงปล่อยรังสีออกมานะคะเพื่อที่จะปรับตัวเองเนี่ยให้เสถียรแล้วก็กลายเป็นธาตุใหม่ค่ะ สำหรับคำถามก่อนทำกิจกรรมนะคะก็คือปัญหาที่ต้องการศึกษาคืออะไร นั่นก็คือรังสีที่ธาตุกัมมันตรังสีแผ่ออกมามีกี่ชนิดแล้วแต่ละชนิดนั้นแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ไปที่สมมติฐานกันค่ะ นักเรียนคิดว่ากัมมันตภาพรังสีคืออะไร นักเรียนคาดเดาว่าอะไรคะ ครูคาดเดาว่ากัมมันตภาพรังสีก็คือปรากฏการณ์การแผ่รังสีได้เองอย่างต่อเนื่องนะคะ สมมติฐานข้อต่อมาต่อมาก็คือรังสีดังกล่าวเนี่ยมีกี่ชนิดแล้วก็มีอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้คุณครูคาดการณ์ว่าน่าจะมีสามชนิดค่ะ นั่นก็คือรังสีแอลฟา บีตา แล้วก็แกมมาค่ะ เอาละค่ะนักเรียน นักเรียนร่วมกันทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็บันทึกผลการทำกิจกรรม แล้วนำข้อมูลมาแลกเปลี่ยน อภิปรายผลการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ลงมือเลยค่ะ หลังจากที่เรียนทำกิจกรรมแล้วนะคะ คุณครูมีตัวอย่างบันทึกผลการทำกิจกรรมของเพื่อนๆมาให้นักเรียนร่วมกันอภิปรายค่ะ เริ่มที่กลุ่มแรกนะคะ ผลการบันทึกกิจกรรมเพื่อนๆได้ว่ากัมมันตภาพรังสี A นะคะ เพื่อนๆบอกว่าเป็นรังสีแอลฟานะคะ หรือว่าเป็นอนุภาคแอลฟา มีประจุไฟฟ้าเป็นบวกสองนะคะ แล้วก็มีอำนาจในการทะลุทะลวงที่ต่ำค่ะ ส่วนกัมมันตภาพรังสี B นะคะ ชนิดก็คือว่าเป็นรังสีบีตาหรือว่าเป็นอนุภาคบีตานะคะ มีประจุไฟฟ้าเป็นลบหนึ่งแล้วก็มีอำนาจในการทะลุทะลวงมากกว่ารังสีแอลฟาค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะก็คือกัมมันตภาพรังสี C ซึ่งตรงนี้นะคะชนิดของรังสีก็เป็นรังสีแกมมาประจุไฟฟ้าเป็นศูนย์นะคะ มีอำนาจในการทะลุทะลวงสูงมาก นี่คือบันทึกผลการทำกิจกรรมของกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ไปดูกลุ่มอื่นกันบ้างค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งนะคะบอกว่ากัมมันตภาพรังสี A เนี่ยชนิดของรังสีก็คือรังสีแอลฟาหรือว่าอนุภาคแอลฟานะคะ มีประจุไฟฟ้าเป็นบวกสอง มีอำนาจในการทะลุทะลวงต่ำนะคะ ส่วนกัมมันตภาพรังสี B นะคะ ก็คือรังสีบีตาหรือว่าอนุภาคบีตาตรงนี้มีประจุไฟฟ้าเป็นลบหนึ่งนะคะ แล้วก็มีอำนาจในการทะลุทะลวงมากกว่ารังสีแอลฟา ตัวสุดท้ายค่ะกัมมันตภาพรังสี C นะคะ ตรงนี้ก็คือรังสีแกมมาไม่มีประจุไฟฟ้านะคะ หรือว่าประจุไฟฟ้าเป็นศูนย์ มีอำนาจในการทะลุทะลวงสูงมากค่ะ ไปต่อกันที่กลุ่มหนึ่งนะคะ กลุ่มนี้ตารางมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเพื่อนกลุ่มที่แล้วนะคะ มาดูกันค่ะกัมมันตภาพรังสี A เพื่อนๆบอกว่าชนิดของรังสีก็คือเป็นรังสีแอลฟานะคะ สมบัติเนี่ยเป็นอนุภาคค่ะ ประจุไฟฟ้าเป็นบวกสอง อำนาจในการทะลุทะลวงนั้นก็ต่ำเช่นกันนะคะ ส่วนกัมมันตภาพรังสี B นะคะ ชนิดของรังสีจะเป็นรังสีบีตานะคะ สมบัติเป็นอนุภาค ประจุไฟฟ้าเป็นลบหนึ่ง อำนาจในการทะลุทะลวงนั้นมากกว่ารังสีแอลฟาค่ะ และตัวสุดท้ายกัมมันตภาพรังสี C ชนิดของรังสีก็คือรังสีแกมมานะคะ สมบัตินั้นเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ ประจุไฟฟ้าเป็นศูนย์นะคะ แล้วก็มีอำนาจในการทะลุทะลวงผ่านที่สูงมากเลยนะคะ จากที่เราได้ดูผลการบันทึกการทำกิจกรรมกันแล้วนะคะเรามาร่วมกันวิเคราะห์แล้วก็อภิปรายผลการทำกิจกรรมค่ะโดยคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะร่วมกันวิเคราะห์แล้วก็เปรียบเทียบข้อมูลจากผลการทำกิจกรรมนะคะว่าชนิดของรังสีที่แผ่ออกมาจากธาตุกัมมันตรังสีนั้นมีกี่ชนิดแล้วก็มีอะไรบ้าง ได้ว่าอะไรบ้างคะ อ่าเราจะได้ว่ารังสีที่ธาตุกัมมันตรังสีนั้นแผ่ออกมามีอยู่ด้วยกันสามชนิดได้แก่รังสีแอลฟานะคะรังสีบีตาและอันสุดท้ายก็คือรังสีแกมมาค่ะ ค่ะนักเรียนหากใช้การมีประจุไฟฟ้าเป็นเกณฑ์นะคะนักเรียนเนี่ยจะจัดกลุ่มรังสีที่ธาตุกัมมันตรังสีแผ่ออกมาเป็นกี่กลุ่มแล้วก็มีอะไรกันบ้างคะ ได้ไหมเอ่ย ซึ่งหากเราใช้การมีประจุไฟฟ้าเป็นเกณฑ์นะคะเราจะแบ่งรังสีที่ธาตุกัมมันตรังสีนั้นแผ่ออกมาเป็นสองกลุ่มค่ะได้แก่กลุ่มที่มีประจุไฟฟ้านะคะก็จะประกอบไปด้วยรังสีแอลฟาค่ะซึ่งมีประจุเป็นบวกสองนะคะแล้วก็รังสีบีตาซึ่งมีประจุเป็นลบหนึ่งค่ะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ไม่มีประจุไฟฟ้านะคะนั่นก็คือรังสีแกมมานั่นเองค่ะ ซึ่งอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้านะคะจะเบี่ยงเบนในสนามแม่เหล็กหรือสนามไฟฟ้านะคะในขณะที่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั้นจะไม่มีการเบี่ยงเบนนะคะดังนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรังสีแอลฟาและรังสีบีตานะคะจะเบี่ยงเบนในสนามแม่เหล็กหรือในสนามไฟฟ้าค่ะส่วนรังสีแกมมานะคะจะไม่เบี่ยงเบนในสนามแม่เหล็กหรือในสนามไฟฟ้านะคะหรือว่าเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนนะคะลองเปรียบเทียบอำนาจทะลุทะลวงผ่านของรังสีที่แผ่ออกมาจากธาตุกัมมันตรังสีนะคะจากน้อยไปมากนักเรียนจะสามารถเรียงลำดับได้ว่าอย่างไรบ้างคะ อ่าซึ่งเราจะได้ว่าถ้าเราเรียงอำนาจการทะลุทะลวงผ่านนะคะจากน้อยไปมากคนที่น้อยที่สุดนั่นก็คือรังสีแอลฟานะคะถัดมาก็จะเป็นรังสีบีตาแล้วก็คนที่มีอำนาจในการทะลุทะลวงผ่านสูงที่สุดนั่นก็คือรังสีแกมมานั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะรังสีที่มีอำนาจทะลุทะลวงผ่านต่ำนั่นคือสามารถทำให้สารแตกตัวเป็นประจุไฟฟ้าได้ดีค่ะ เรามาร่วมกันสรุปผลการทำกิจกรรมเรื่องกัมมันตภาพรังสีกันค่ะ นะคะโดยเราจะมาตอบคำถามสำคัญที่ว่ารังสีที่ธาตุกัมมันตรังสีแผ่ออกมามีกี่ชนิดและแต่ละชนิดแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ซึ่งเราจะได้ว่ารังสีที่ธาตุกัมมันตรังสีแผ่ออกมานั้นมีสามชนิดได้แก่รังสีแอลฟารังสีบีตาแล้วก็รังสีแกมมานะคะ โดยที่แต่ละชนิดนั้นมีลักษณะที่แตกต่างกันค่ะ เริ่มจากรังสีแอลฟานะคะ รังสีแอลฟาเนี่ยเป็นอนุภาค มีประจุไฟฟ้าเป็นบวกสองนะคะ เบี่ยงเบนในสนามแม่เหล็กหรือสนามไฟฟ้าค่ะ ทำให้สารแตกตัวเป็นประจุไฟฟ้าได้ดี จึงมีอำนาจทะลุทะลวงต่ำนั่นเอง ถัดมาจะเป็นรังสีบีตานะคะ รังสีบีตานั้นเป็นอนุภาค มีประจุไฟฟ้าเป็นลบหนึ่งนะคะ แล้วก็เบี่ยงเบนในสนามแม่เหล็กหรือสนามไฟฟ้า ทำให้สารแตกตัวเป็นประจุไฟฟ้าได้น้อยกว่ารังสีแอลฟานะคะ ดังนั้นจึงมีอำนาจทะลุทะลวงผ่านที่สูงกว่ารังสีแอลฟาค่ะ และสุดท้ายก็คือรังสีแกมมานะคะ รังสีแกมมานั้นเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ไม่มีประจุไฟฟ้านะคะ จึงไม่เบี่ยงเบนในสนามแม่เหล็กหรือสนามไฟฟ้า ไม่ทำให้สารแตกตัวเป็นประจุไฟฟ้า ดังนั้นจึงมีอำนาจทะลุทะลวงผ่านที่สูงที่สุดนั่นเองค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะหนึ่งกิจกรรมสำหรับกิจกรรมกัมมันตภาพรังสีค่ะ ทีนี้นะคะคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยสังเกตการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีดังสมการนี้ค่ะ ในสมการนี้นะคะก็จะเป็นการสลายตัวของยูเรเนียมสองสามแปดนะคะไปเป็นทอเรียมสองสามสี่ค่ะ แล้วก็ได้ในส่วนของ ฮีเลียมออกมาด้วยนะคะ มาถึงคำถามสำคัญนะคะ คำถามสำคัญก็คือการสลายกัมมันตรังสีนั้นมีลักษณะอย่างไรนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยใดบ้าง รวมถึงค่าครึ่งชีวิตนั้นคืออะไร ซึ่งเราจะมาหาคำตอบค่ะ ผ่านการทำกิจกรรม การทดลองเลียนแบบการสลายตัวและค่าครึ่งชีวิตของกัมมันตภาพรังสีค่ะ ในกิจกรรมนี้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีหนึ่งเลย แท่งลูกบาศก์หกหน้านะคะ ซึ่งมีหน้าหนึ่งแต้มสีเอาไว้นะคะจำนวนสี่สิบลูกค่ะ สอง กล่องกระดาษสำหรับรองรับแท่งลูกบาศก์นะคะหนึ่งกล่องค่ะ และ สาม กระดาษกราฟหนึ่งแผ่น วิธีการทำนะคะ เริ่มแรกก็คือให้นักเรียนนั้นนำแท่งลูกบาศก์หกหน้าจำนวนสี่สิบลูกนะคะ ซึ่งหน้าหนึ่งเนี่ยแต้มสีไว้แล้วก็ทอดไปบนพื้นค่ะ ทอดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทั้งหมดเลย จากนั้นค่ะ ให้คัดแท่งลูกบาศก์ที่หงายหน้าที่แต้มสีออกนะคะ บันทึกจำนวนครั้งที่ทอดกับจำนวนแท่งลูกบาศก์ที่เหลืออยู่ค่ะ อันที่สองค่ะ ทำการทดลองซ้ำอีกหลายๆครั้งเลยนะคะ จนกระทั่งเหลือแท่งลูกบาศก์ที่ทอดเนี่ยเพียงแค่ สองถึงสาม ลูกนะคะ หรือว่าอาจจะไม่เหลือเลยก็ได้นะคะ และสุดท้ายนะคะ ก็ให้นักเรียนนั้นเขียนกราฟระหว่างจำนวนครั้งที่ทอดกับจำนวนแท่งลูกบาศก์ที่เหลือนะคะ โดยให้จำนวนแท่งลูกบาศก์ที่เหลืออยู่บนแกนยืนนะคะ และจำนวนครั้งที่ทอดอยู่บนแกนนอนนะคะ จากกราฟเนี่ยหาจำนวนครั้งที่ทอดแล้วก็มีแท่งลูกบาศก์เหลืออยู่ที่ ยี่สิบ สิบ แล้วก็ ห้า ลูกตามลำดับค่ะ สำหรับคำถามก่อนทำกิจกรรมนะคะ ปัญหาที่ต้องการศึกษาคืออะไร ปัญหาก็คือการสลายตัวและค่าครึ่งชีวิตของกัมมันตภาพรังสีมีลักษณะอย่างไร สมมติฐานค่ะ นักเรียนคิดว่าการสลายกัมมันตภาพรังสีมีลักษณะอย่างไร ซึ่งคุณครูคาดการณ์ว่าการสลายของกัมมันตภาพรังสีนั้นมีลักษณะดังนี้นะคะ หนึ่ง จำนวนนิวเคลียสที่สลายไปเป็นสัดส่วนโดยตรงกับจำนวนนิวเคลียสที่มีอยู่ค่ะ สอง โอกาสที่นิวเคลียสแต่ละตัวจะสลายไปในหนึ่งหน่วยเวลาจะเท่ากันหมดทุกนิวเคลียสนั่นเอง และ สาม อัตราการสลายของกัมมันตภาพรังสีไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมค่ะ สมมติฐานอีกข้อหนึ่งนะคะ นักเรียนคิดว่าค่าครึ่งชีวิตคืออะไร คุณครูคาดการณ์ว่าค่าครึ่งชีวิตนั้นก็คือเวลาที่นิวเคลียสของกัมมันตภาพรังสีลดลงจากการสลายนะคะ เหลือเพียงครึ่งหนึ่งของจำนวนนิวเคลียสเริ่มต้น ธาตุกัมมันตรังสีแต่ละชนิดนั้นจะมีค่าครึ่งชีวิตที่แตกต่างกันค่ะ เอาละค่ะ นักเรียนร่วมกันทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็บันทึกผลการทำกิจกรรม แล้วนำข้อมูลมาแลกเปลี่ยน อภิปรายผลการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ลงมือเลยค่ะ หลังจากที่เรียนทำกิจกรรมแล้วนะคะ เรามาดูตัวอย่างบันทึกผลการทำกิจกรรมของเพื่อนๆแต่ละกลุ่มกันค่ะ เริ่มที่กลุ่มแรกนะคะ กราฟของเพื่อนๆเป็นลักษณะแบบนี้ สังเกตที่เส้นกราฟนะคะ เส้นกราฟจะมีลักษณะเป็นเส้นโค้งนะคะ แล้วก็ค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ มาดูอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ กลุ่มนี้ลักษณะกราฟอ่าใกล้เคียงกันเลยใช่ไหมคะ ลักษณะกราฟจะเป็นกราฟเส้นโค้ง แล้วก็มีการลดลงอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ แล้วกลุ่มของนักเรียนลักษณะกราฟเหมือนกันไหมคะ ทีนี้เรามาวิเคราะห์แล้วก็อภิปรายผลการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ จากกราฟของทั้งสองกลุ่มนะคะ ที่เลียนแบบการสลายตัวของกัมมันตภาพรังสี ลักษณะของกราฟเป็นอย่างไรอ่าตรงนี้เราได้ว่าไงคะ เราจะได้ว่าลักษณะของกราฟนั้นเป็นกราฟเส้นโค้งนะคะ โดยกราฟนั้นลดลงอย่างต่อเนื่อง หากพิจารณากราฟจะพบว่าจำนวนนิวเคลียสของธาตุกัมมันตรังสีลดลงจากการสลาย เหลือเพียงครึ่งหนึ่งของจำนวนนิวเคลียสเริ่มต้นนะคะ และจำนวนนิวเคลียสที่สลายไปนั้นเป็นสัดส่วนโดยตรงกับจำนวนนิวเคลียสที่มีอยู่ค่ะ ต่อมานะคะ นักเรียนสามารถที่จะควบคุมโอกาสในการเกิดหน้าที่แต้มสีได้หรือไม่ นักเรียนควบคุมได้ไหมคะ แน่นอนค่ะว่าไม่ได้นะคะ นั่นก็แสดงว่าโอกาสที่นิวเคลียสแต่ละตัวจะสลายไปในหนึ่งหน่วยเวลานั้น จะเท่ากันหมดทุกนิวเคลียสเลยค่ะ คำถามต่อมาคือ แล้วนักเรียนคิดว่าสิ่งแวดล้อมส่งผลต่อโอกาสในการเกิดหน้าแต้มสีหรือไม่ นักเรียนว่ายังไงคะ แน่นอนว่าไม่นะคะ สิ่งแวดล้อมนั้นไม่มีผลนะคะ นั่นก็แสดงให้เห็นว่าอัตราการสลายของกัมมันตภาพรังสีนั้นไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมนั่นเอง แล้วกราฟที่ได้จากการทดลองและกราฟอัตราการสลายตัวของกัมมันตภาพรังสีมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร นักเรียนลองเปรียบเทียบดูนะคะ เป็นกราฟที่ได้จากการทำกิจกรรมของเพื่อนๆนะคะ กับกราฟการสลายตัวของกัมมันตภาพรังสีค่ะ ซึ่งเราก็จะพบว่ามีความเหมือนกันนะคะ โดยลักษณะกราฟนั้นเป็นเส้นโค้งที่ลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ เอาละค่ะ เรามาสรุปผลการทำกิจกรรม การทดลองเลียนแบบการสลายตัวและค่าครึ่งชีวิตของกัมมันตภาพรังสีกันค่ะ โดยตรงนี้นะคะ เราจะมาร่วมกันตอบคำถามสำคัญที่ว่าการสลายกัมมันตรังสีนั้นมีลักษณะอย่างไร และขึ้นอยู่กับปัจจัยใดบ้างนะคะ รวมถึงค่าครึ่งชีวิตคืออะไร ซึ่งเราจะได้ว่าการสลายของกัมมันตรังสีนั้นมีลักษณะดังนี้ค่ะ หนึ่ง จำนวนนิวเคลียสที่สลายไปเป็นสัดส่วนโดยตรงกับจำนวนนิวเคลียสที่มีอยู่ สอง โอกาสที่นิวเคลียสแต่ละตัวจะสลายไปในหนึ่งหน่วยเวลาจะเท่ากันหมดทุกนิวเคลียส และ สาม อัตราการสลายของกัมมันตรังสีไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ค่าครึ่งชีวิตนั้นก็คือเวลาที่นิวเคลียสของกัมมันตรังสีลดจากการสลาย เหลือเพียงครึ่งหนึ่งของจำนวนนิวเคลียสเริ่มต้นนะคะ ธาตุกัมมันตรังสีแต่ละชนิดนั้นจะมีครึ่งชีวิตที่แตกต่างกันค่ะ ทีนี้นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนนั้น นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ร่วมการวางแผนค่ะ ออกแบบแล้วก็เขียนอินโฟกราฟิกเกี่ยวกับกัมมันตภาพรังสี โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์จัดทำเป็นชิ้นงานนะคะ สำหรับแบบประเมินอินโฟกราฟิกนะคะ เราจะได้ว่าหัวข้อในการประเมินก็คือการจัดกระทำแล้วก็การนำเสนออินโฟกราฟิกค่ะ นักเรียนจะได้ระดับคุณภาพ สี่ ก็ต่อเมื่อ นักเรียนมีการจัดกระทำอินโฟกราฟิกอย่างเป็นระบบนะคะ และนำเสนอด้วยแบบที่ชัดเจน ถูกต้อง ครอบคลุม และมีการเชื่อมโยงให้เห็นเป็นภาพรวมนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนขาดรายการใดรายการหนึ่งไปนะคะ ระดับคุณภาพก็จะค่อยๆลดลงค่ะ ทีนี้เรามาสรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันอีกสักครั้งนะคะ ซึ่งเราจะได้ว่าธาตุกัมมันตรังสีก็คือธาตุที่มีการแผ่รังสีได้เองนะคะ ส่วนกัมมันตภาพรังสีคือปรากฏการณ์การแผ่รังสีได้เองอย่างต่อเนื่องค่ะ และรังสีของธาตุกัมมันตรังสีที่สามารถแผ่ออกมานั้นมี สาม ชนิดนะคะ ได้แก่รังสีแอลฟา รังสีบีตา แล้วก็รังสีแกมมาค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ สมบัติของกัมมันตภาพรังสีนั้นจะประกอบไปด้วย มีอำนาจในการทะลุทะลวงค่ะ ทำให้สารแตกตัวเป็นประจุไฟฟ้า แล้วก็เดินทางเป็นเส้นตรงนั่นเอง และกฎการสลายตัวของกัมมันตรังสีมีดังนี้นะคะ หนึ่ง จำนวนนิวเคลียสที่สลายไปเป็นสัดส่วนโดยตรงกับจำนวนนิวเคลียสที่มีอยู่ สอง โอกาสที่นิวเคลียสแต่ละตัวจะสลายไปในหนึ่งหน่วยเวลาจะเท่ากันหมดทุกนิวเคลียสค่ะ และ สาม อัตราการสลายตัวของกัมมันตรังสีไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้นะคะ ค่าครึ่งชีวิตนั้นก็คือเวลาที่นิวเคลียสของกัมมันตรังสีลดลงจากการสลายนะคะ เหลือเพียงครึ่งหนึ่งของจำนวนนิวเคลียสเริ่มต้น โดยธาตุกัมมันตรังสีแต่ละชนิดนั้นจะมีครึ่งชีวิตที่แตกต่างกันค่ะ เอาละค่ะ คุณครูอยากให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะนำเสนออินโฟกราฟิกกัมมันตภาพรังสี โดยจัดแยกให้สมาชิกกลุ่มของตนกระจายไปยังทุกๆกลุ่มนะคะ เพื่อที่จะไปรับฟังการนำเสนอ แล้วก็ตอบข้อซักถามของกลุ่มอื่น แล้วก็นำข้อมูลจากแต่ละกลุ่มนั้นมาร่วมกันวิเคราะห์ แล้วก็สรุปความรู้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เรามาดูตัวอย่างอินโฟกราฟิกของเพื่อนกลุ่มแรกกันนะคะ ในกลุ่มนี้นั้นจะแบ่งกัมมันตภาพรังสีออกเป็นสองประเด็นนะคะ ก็คือในเรื่องของความหมายกับรังสีที่แผ่ออกมาตามลักษณะที่คุณครูโชว์ให้เห็นนะคะ ไปดูอีกสักกลุ่มหนึ่งนะคะ กลุ่มนี้แบ่งอย่างไรบ้าง ในหัวข้อกัมมันตภาพรังสีนะคะ เพื่อนๆจะแบ่งออกเป็นสามประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกก็คือความหมายนะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือชนิดของรังสีที่แผ่ออกมานะคะ แล้วก็สมบัติของกัมมันตภาพรังสีค่ะ ซึ่งคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ร่วมกันคัดเลือกผลงานที่ดีเด่นนะคะ แล้วก็นำไปเผยแพร่ในเว็บไซต์หรือว่า Facebook ของโรงเรียนค่ะ เพื่อให้เพื่อนชั้นเรียนอื่นๆเนี่ยได้ศึกษาแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ต่อไปค่ะ ทีนี้นะคะคุณครูอยากทราบว่านักเรียนเนี่ยจะนำความรู้ความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับชนิดแล้วก็สมบัติของกัมมันตภาพรังสีเนี่ยไปช่วยบริการสังคมได้อย่างไรบ้างนะคะ นักเรียนลองนำเสนอกันดูนะคะ ซึ่งคุณครูมีตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่น เป็นผู้มีจิตอาสาในโรงพยาบาลนะคะ ช่วยในการอธิบายแล้วก็ดูแลคนไข้เกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะ เวลาที่คนไข้เนี่ยจะเข้ารับการฉายรังสีค่ะ นักเรียนก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์อื่นๆได้นะคะ ลองนำเสนอกันดูนะคะ จากนั้นค่ะคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยตรวจสอบนะคะ หรือว่าประเมินขั้นตอนต่างๆ ที่นักเรียนได้เรียนมาในวันนี้นะคะ ว่ามีจุดเด่นจุดบกพร่องอะไรบ้างนะคะ นักเรียนยังคงมีความสงสัยมีความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องใดอีกบ้าง ก็ให้ระบุลงมานะคะ เอาละค่ะ เราก็เรียนจบกันไปแล้วนะคะ ในเรื่องของกัมมันตภาพรังสีค่ะ นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนความรู้ แล้วก็นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ขอให้สนุกกับการเรียนรู้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ